สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม <laughs> มื้อนี้ตำอีกแล้วครับ ตำบักหุ่งครับ มื้อนี้ตำบักหุ่งแล้วก็นึ่งกุ้งครับ นี่ครับ นึ่งกุ้งตัวบักใหญ่ครับ นี่ครับ กุ้งแม่น้ำครับ กลางคืนคือเก่าครับ อยู่ในหอพักครับ <laughs> มามาครับ บ่เว้าหลายครับ มีตำบักหุ่งเผ็ดๆ เลยล่ะ ตำบักหุ่ง ก็บ่เผ็ดปานใดดอก 2 กำบักพริกอะนะ แล้วก็ขนมจีนครับ ได้ พอดีไปได้ดอกอันนี้มาครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกกระเจียว ถ่ายรูปจังหน่อยก็น่า เอา โอเค กินได้ <laughs> จัดกุ้งก่อนเด้อครับ มันเยิ้มๆ เลย โอ้ พี่น้อง ปักมือ โอ้ย เยิ้มคักอะไร เจ็บมือแล้ว กุ้งปัก <laughs> ตายแล้วก็ยังปักมือคน ถ้าเป็นอีกกุ้งขาวกุ้งนั่นนี่ โอ้ย ผมบ่แกะเปลือกเนี่ย ผมยำเลยแหละ อันนี้มันหนาครับ ต้องแกะนิดหน่อยครับ ไมค์จักได้ยินหรือบ่ได้ยินเด้อครับ หรือเบิ่งฮอดไมค์เด้อเนี่ย เขียวอยู่อ่ะ แกะออกแล้วก็ส่ำนี้แหละครับ กินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆ ครับ แซ่บๆ นำกันครับ พี่น้อง จักเสียงเพลงยังไง ติดลิขสิทธิ์แท้เลยนะ อยู่งานเลยครับ ข้างห้อง ขนมจีนนี่เป็นสิ่งที่ผมบ่ค่อยถนัดเลยครับ เอา แซ่บคือเก่าละ โอเค ดอกกระเจียวครับ แซ่บคือเก่า มือเมืองใหม่ เที่ยวอยู่ ที่ว่าไปฟังเมื่อวานนะครับ ผมเอาไม้ตัวนี้เนาะเน็บใส่หน้าผากใส่หมวก ผมถ่ายคลิปเสร็จ ผมลืมมันเนี่ยพี่น้องผมถอดเมือกแล้วผมสิดเลยนะครับ ผมห้อนนะเหงื่อมันออกถอดหมวกสิดปุ๊บไม้ตัวนี้ละคารินฟาดเลยเสาบิกระจายออกเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็เลยไปเก็บเอามาประกอบใส่ จักสิเป็นยังไงเด้อครับแต่มันเป็นไม้คู่อีกตัวนึงผมใช้ ผมทดลองเบิ่งว่ามันสิใช้ได้อยู่บ่ <laughs> มันบี้กระจายออกหมดเลยนะผมเอามาประกอบเข้าใหม่ ซื้อมายังไม่ถึงเดือนเลย ยังไม่ถึง2 เดือนนะ โหมัน แซ่บอยู่หมองนี่แหละครับ ปักมือ มันปักไปแล้วก็เจ็บครับ เผ็ดตำหุ่งอะไรพี่น้องเอ้ยใส่พริกหลายโพด บอกเด้อพริกแห้ง แซ่บๆเหมือนกันครับผม มันทิ่มมือผมครับ ข้างนอก มันขนาดเลย ในการครับพี่น้อง แซ่บอยู่ครับ โอ้เสียงเพลงเขา ตายห่าเลยไปนะ สิลงคลิปได้อยู่บ่เนาะเสียงเพลงคือดังเลยบัด หลายเสียงเพลงเด้อ เผ็ดน้อง ตัวนี้จะเละหมด ว้าย โอ้ย เอา ใช่ล่ะมืดล่ะ ตำบัวหลายครับ คือแก่เลย น้อยแก่ มันมืดแล้วครับ โอ้ เผ็ด หัวมันชิมไปนี่แหละ เผ็ดละเผ็ดละ เลยตาย เดี๋ยวค่อยเมี่ยนทีหลังครับหัวมัน <laughs> ซ่านะ เสียเวลา เสร็จแล้วตำหุ่งหมดแล้วขนมจีนเสร็จเหลือ ขนมจีน เปื้อนหมด เผ็ด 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 เผ็ดได้นี่ครับ ผมเอาอดเอาซื่อๆ เด้อ ไปละ